มาครับ โอเค มาเล่น LINE Rangers กันนะครับวันนี้ ก็วันนี้วันเสาร์มันปิดลีกเนาะ คลิปนี้ไม่รู้จะลงตอนไหนเหมือนกันนะครับ ทำเสร็จไวก็ลงไวนะครับ ไม่ตัด no edit นะครับ ก็จะมาว่าจะมาเก็บ แต้มให้พี่หน่อยนะครับ ว่าไปที่เท่าไหร่แหละ จากวันนั้นที่ขึ้นมานะครับ ก็ไม่มีใครมาตีผมอีกเลย <laughs> นะครับ ก็ต้องมาไต่เองนะครับ โอเค ก็เลยต้องมาไต่เองนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเพชรหรือเปล่านะครับ ขึ้นสักเพชรสามก็น่าจะโอเคนะ อืม อ่า ผมขอทานหน่อยได้ไหม <laughs> คืออากาศร้อนมากช่วงนี้คือแบบไม่ไหวมากเลยผมแบบเหงื่อแตกมากนะครับ เออ ที่บ้านร้อนกันไหมก็เม้นบอกกันได้นะครับ ผมพยายามมากับทำมาทำคลิป LINE Rangers นะครับ ก็คือว่ามันมันไม่มีอะไรทำอ่ะ เออ ก็เลยว่าจะมาทำ LINE Rangers นะครับ โอเค ก็ชนะไปแบบไม่ยากเย็นนะครับสำหรับทีมแรกครับ ผมว่าลีกผมมันไม่ได้อยู่แถวนี้ไง ลีกผมมันอยู่เพชรนะเออ เดี๋ยวพยายามไต่ขึ้นไปก่อนนะครับ แต่แต้มมันไกลมากเลยอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวผม ผมลืม ผมลืมเข้าดูตรงเนี้ย ขอกบดำนะครับ เอ้ย กบดำจริงด้วย <laughs> แต่ไม่ใช่หกดาวเฮ้ย กบดำจริงด้วยนะครับ โอเค ก็ผมว่าน่าจะแบบชนะไม่ยากปะห้า win เนี่ย เดี๋ยวตี เดี๋ยวผมซื้ออีกให้มันขึ้นสักเพชรแล้วกันนะครับ เออ ก็น่าจะตั้งชื่อคลิปว่า อ่า มาไต่ลีกผิดวันปิดนี่แหละ ไม่มีอะไรเยอะหรอกนะครับสำหรับวิดีโอนี้ ส่วนวิดีโอเดือนหน้านะครับ ที่ผมวางแผนไว้นะในหัวผมเฉยๆนะครับ ก็จะมีคลิปผู้เล่นใหม่นะแล้วก็เปิดกาชาพวกนี้แหละ แล้วก็อาจจะมี Snap มาแจมนะครับผมพยายามฝึก Snap อยู่ให้มันเก่งนะครับ พยายามอ่าน deck ให้มันเก่งนะครับ เออ นี่แหละนะครับ ประมาณนี้สำหรับวิดีโอเดือนหน้านะครับ ก็อาจจะ stream หมอเดี๋ยวดูก่อนนะครับเผื่อมีใครคิดถึงผมไหม ไม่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 ถึงคิดถึงหมายถึงว่าคิดถึงการ stream อ่ะ ก็ดูก่อนนะกันว่าเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าผมจะได้ stream หรือเปล่านะครับ อืมอยาก stream Genshin มากเลยอ่ะ เออ อยาก stream Genshin มากเลยจากใจนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ stream หรือเปล่านะครับสำหรับเดือนหน้านะ อืม ก็ใครที่เข้ามาดูก็กดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผม เพื่อให้ช่องผมมันเปิดการมองเห็นเนาะ ผมจะพยายามอัพคลิปให้มันถี่ขึ้นนะครับ เท่าที่ผมจะทำได้นะ เพราะว่า อ่า ปีเทอมนี้ผมฝึกงานเนาะ มันก็เลยอาจจะเวลาว่างไม่เยอะพอที่จะแบบมาอัดคลิปทุกๆวันนะครับ ก็อาจจะแบบวันเว้นวันหรือสามวันลงไทยนะครับ ก็ผมจะพยายามทำให้วิดีโอผมอะไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วิดีโอดิ คลิปในช่องผมอะประมาณหนึ่งอาทิตย์สองวิดีโอนะครับ คือพยายามให้มันได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นต่ำนะครับ ได้เยอะกว่านั้นก็ดีนะครับ โอเค อันนี้ไม่ได้ชนะยากนะครับ ก็คือแบบผมพยายามอยู่ครับ พยายามอยู่ ก็พยายามจะกลับมาฟาร์มแล้วก็พออ่าผมแอบไปฟาร์มเขาเรียกว่าอะไรนะ โอ พี เอ็ม วันพันแมนนิดนึงนะครับกำลังรีดีเซิร์ฟเวอร์ใหม่อยู่ครับตอนเนี้ย เออ เดี๋ยว ถ้ามันรีดีเดี๋ยวผมก็จะทำอัดคลิปมาแยกอีกครั้งหนึ่งว่า เออ ตามผมมาเล่นได้อะไรเงี้ยนะครับ โอเค คือประมาณนี้สำหรับที่จะมีคอนเทนต์ลงช่องเนาะ มันนะมันมีไม่เยอะหรอกครับ เออ ส่วนมาสมัครแซปผมก็ไม่พ้นจากเดดเวฟหรอก เล่นไปอยู่เด็กเดียวนะครับ โอเค อันนี้ก็แถวนี้ชนะไม่ยากนะ เดี๋ยวก็น่าจะขึ้นทองหนึ่งละ แล้วก็จะซื้ออีกสิบ เดี๋ยวก็ตีอีก วันนี้ตีสิบรอบแล้วกัน แล้วก็พูดกันยาวๆเนาะ เออ อันนี้ไม่ตัดต่อนะครับ <laughs> ไม่มี ไม่รู้ว่าจะตัดต่ออะไรครับสำหรับเกมนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแบบอันนี้มากนะ โอเค อืม ผู้เล่นใหม่ต้องสอนอะไรบ้างอะ ผมก็ลืมแล้วไม่ได้เล่นนานเท่าไหร่อะ มันจะมีอะไร วิธีการปั้นตัวละครปั้นทีมเลือกตัว Ranger อย่างนี้เหรอ เออ ค่อยว่ากันละกันนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มต้นใหม่เลย stream เริ่มต้นใหม่ก็ได้มั้ง อืม มา stream แล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยกันอะไรเงี้ย น่าจะได้แหละนะครับ เลยฮะ เดือนหน้าถ้าตัวไม่เก่งพอผมก็ไม่เปิดนะ ผมจะแบบดอง ruby ไปเรื่อย เออ อาจจะมีคอนเทนต์ดอง ruby นะครับ ก็กลับมาทำแหละ ก็อาจจะทำให้มันถึงเท่าไหร่ดี ผู้คน อ่า ทุกคนว่ามาแล้วกันดอง ruby ให้ถึงเท่าไหร่ดีนะครับ ผมจะไม่แบบไม่ไม่เปิดเลยนะ เออ คอนเทนต์สายดองคนน่าจะชอบแหละ มั้ง เออ เพจเยอะเปิดทีเดียวตุ้มๆอ่ะ อืม ผมไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็มาว่ากันนะครับ มาว่ากัน อืม อยากให้มี อยากให้มันมีซีรีส์ในช่องหนึ่งเป็นยาวๆหนึ่งหนึ่งหนึ่งซีรีส์เนาะ เพราะผมทำ ทำแล้วทำใหม่ ทำแล้วทำใหม่ ไม่มีซีรีส์ยาวๆเนาะ เดี๋ยวก็ อืม อาจจะดอง ruby หรือเปล่านะครับ โอเค ก็ทองหนึ่งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวซื้อ ruby อีกสัก เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ซื้อซื้อ ruby เฉย ซื้อขนนกอีก เออ โอเค สิบ ruby นะครับ ก็ให้มันขึ้น ให้มันขึ้นเพชรสามก็น่าจะพอดีนะ อือฮึ ส่วนรีวิวตัวละครนะครับ ใครอยากให้ผมรีวิวอะไรก็ว่ามานะ เผื่อผมมีตัวนะครับ เออ ตัวแสงมืดหรือว่าโคลโบที่แบบพอผมพอมีนะครับ เดี๋ยวจะเอามารีวิวนะครับ ส่วนไม่มีก็ตามนั้นนะครับ เออ เดี๋ยวบากิก็อาจจะตามมานะครับ บากิอาจจะต้นเดือนหน้านะ รีวิวนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้กันว่าเขาต้องเขาสนใจอะไรนะครับ ผมจะลงตามที่ผมอยากลงนะ <laughs> เออ แผนเดือนต้นเดือนหน้าก็คือจะมีบากินะครับ ก็เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นเดือนหน้า ก่อนต้นเดือนหน้าจะมีบากิลง แล้วก็จะมี มีเป็นคลิปอัปเดตตัวใหม่นะครับ ก็ทำทุกเคยแหละ เหมือนทำทุกทำทุกซีซั่นสำหรับโคลโบนะครับ เออ ผม ผมก็ทำตลอดปะ หมายถึงว่าแบบคลิปโอนโคลโบตัวอะไรมาแล้วบอกข้อมูลตัวละครอ่ะ เออ ผมก็ทำตลอดแหละ อือฮึ เดี๋ยว เออผมมี plan ที่จะทำอ่าโคนี่สล็อตเก้าดาวนะครับไม่ใช่เก้าดาวไหมเก้าดาวเฉยๆ เออว่าจะทำอยู่ไม่ได้ทำนานแล้ว <laughs> ไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เล่นก็เลยไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวจะทำมารีวิวนะครับ พวกตัวพวกนี้เดี๋ยวจะทำมารีวิวตัวที่แบบ เผื่อคนแบบสงสัยนะครับสงสัยอะไรก็ว่ากันมานะครับ อือฮึ โอเคก็ อือฮึ เดี๋ยวผมคิดปกก่อนปกจะทำยังไงดี <laughs> เก็บฟิลพรีอือฮึ เออมีในหัวละมีในหัวละเออ มีในหัวอีกละ โอเคทีมนี้ก็ชิวๆนะเพราะว่าทีมผมมันไม่ใช่หยุดหลีกแถวนี้ เออ เฮ้ย อ่าถ้าคลิปนี้ลงแล้วมัน mass ก็โอเคนะผมสำหรับผมอะ หมายถึงว่าแบบมันจะแบบผมจะได้ไม่มีกำลังใจอัพคลิปลงเพิ่มเพราะว่าผมแบบช่วงนึงมันว่างจริงมันว่างจริงผมก็ต้องขอโทษด้วย ที่ผมลงเกมอื่นเพราะว่าผมอัดคลิปเกมอื่นมานะเพราะว่าผมเอามาตัดลงเฉยๆนะครับส่วน LINE Rangers มัน มันหมดไฟเล่นนะครับสำหรับคลิปนั้นก็เลยแบบเออก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีไฟกลับมานิดนึงนะครับ นิดนึงนิดนึงเออมีไฟกลับมาเล่นแบบมันเบื่อเกม <laughs> มันเบื่อเกมอื่นๆก็เลยแบบเออหาอะไรมาแบบ ให้มันแบบ ไม่อันนี้เกินไปนะครับโอเคก็อีกสามรอบนะครับวันนี้คลิป ไม่ไม่น่าจะตัดต่อมั้งถ้าตัดต่อก็ตัดนิดเดียวแหละตัดช่วงที่ผมเออนะครับ โอเค ใครที่ใครที่ดูถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับเพราะว่าคลิปผมไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็แค่มาเก็บลีกเฉยๆนะครับ เดี๋ยวส่วน เอ่อคงไม่ได้อัด เขียนไว้เนาะก็คงคลิปนี้ real time สุดแล้วนะครับน่าจะลงสัก เดี๋ยวผมขอดูเวลากันนะ อ่าตอนนี้มันบ่ายสามนิดๆนะครับน่าจะลงสักห้าโมงเย็นนะครับสำหรับวิดีโอนี้เนาะ เออโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนห้าโมงเย็นไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าเจอกันคลิปตอนห้าโมงเย็น <laughs> นะครับผมจะเบลอๆหน่อยไม่ได้อัดคลิปนานนะครับผมอาจจะเรียบเรียงคำพูดไม่ถูกหรืออะไรยังไงนะครับ ผมอยากกลับมา stream อ่ะเดี๋ยวผมคิดกัน ถ้า stream ถ้าคนดูไม่เยอะผมก็ไม่อยาก stream อ่ะถ้าคนดูแบบสักสิบคนผมก็มา stream ได้อยู่ถ้าคนดูแบบมันน้อยกว่านั้นก็ไม่รู้ stream มันไม่รู้จะพูดอะไรครับ get ปะ คือมันไม่รู้จะพูดอะไรในใน stream อ่ะเออ โอเค อืมหรือว่าเอาขึ้นหรือว่าเอาขึ้นเพชรไปเลยวะ อืมถ้าขึ้นเพชรไปเลยก็คลิปยาวทีเดียวนะก็แบบสำหรับคิดคนคิดถึงผมดูยาวๆหยอกๆประมาณนี้แหละนะครับเออผมไปไต่นอกรอบเอาเดี๋ยว เออ คือไม่อยากอัดคลิปนานเพราะมันร้อนมากนะห้องผมมันไม่มีแอร์เว้ยแล้วคือเปิดพัดลมอัดคลิปมันเปิดเปิดไม่ได้ใช่ปะแล้วคือแบบมันร้อนมาก มันร้อนแบบร้อนจัดๆอ่ะเออเหงื่อผมท่วมตัวตอนเนี้ยผมก็เลยแบบไม่อยากอัดต่อแล้ว <laughs> นะครับเออ ทุกคนน่าจะร้อนแหละนะครับผมเพิ่งอาบน้ำผมอาบน้ำมาอัดคลิปเลยนะเออแบบ แป๊บเดียวร้อนละโอเค พันเจ็ดนะครับเล่นอีกตาเดียวมันก็ขึ้นแล้วนี่หวะเออ โอเคเล่นตานี้ก็ขึ้นนะครับขึ้นสำหรับเพชรสามนะครับ ผมไม่น่าตกจากเพชรสามนะถ้าขึ้นไปละ อืมผมไม่รู้ว่าทีมเพชรสามมันตึงขนาดไหนไม่ได้เล่นนานเท่าไหร่ อยู่ลีกทองแดงเยอะเกินนานเกินไปนะครับ ผมคุ้มนะถ้าผมลงลงทุนยี่สิบรูบี้เอ้ยลงทุนสิบรูบี้แล้วขึ้นเพชรอะยังไงก็คุ้มอะอืม โอเค ก็ไม่น่ายากนะทีมผมมันเวอร์วังกว่านั้นแล้วอะ เออถ้าถ้าเดือนหน้าตัวชนตัวชนดีผมก็น่าจะเปิดนะ ถ้าตัวชนดีกับอดัมอะผมก็เปิดแหละ อืม ไม่รู้จะเปิด หรือจะดองรูบี้ก็ว่ากันก็ตามคนดูบอกถ้าคนดูไม่บอกผมก็ไม่ดอง <laughs> นี่ เล่นเหลี่ยมนะเล่นเหลี่ยมนะขนมเล่นเหลี่ยมนะโอเค เอาทำไมทีมนี้มันยื้อฮะเกียร์เขาดีเหรอ มันไม่น่ายื้อขนาดนี้นะ อืม เจสสิก้าในคอมเมนเซอร์ยังเก่งปะเออผมก็ไม่รู้รออยากให้มันทำก้าดาว โอเคก็เพชรสามเรียบร้อยนะครับสำหรับ เบลนี้ครับเดี๋ยวผมขอส่งเกียร์คนนี้หน่อย ทำไมมันรู้สึกแบบดนตรียากจังอ๋อโอเค get ละ อุ้ยมัน add เพื่อนในนี้ได้แล้วเหรอโอ้ยเจ๋งว่ะ อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งนะครับ อันนี้คืออะไร ลบ อะไรอะ อะไรอะ มันคืออะไร ไม่รู้ไง เพิ่ม อุ้ยมีคนขออุ้ยเยอะอะ อุ้ย อุ้ย <laughs> add เพื่อนในเกม ทุกคนจำผมได้เหรอ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม อ่าใครที่เข้ามาดูก็จะลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับมาดูกันว่าผมจะลงคลิปอะไรต่อไปครับโอเคครับเจอกันครับ